เจอทางตันแล้วครับต้องลงรถก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนว่าไปได้ป่ะครับน่าจะไปได้ จักรยานน่าจะปั่นได้โดยรอบนะครับ อ๋อมีทางไปได้ต้องระวังนิดนึง ตรงนี้เป็นน้ำพุ แต่ตอนนี้มันไม่มีน้ำคาดว่ายังไม่ได้เปิด เราไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวข้างในก็เอาข้างนอกก็พอครับภายในสวนจิต เขาไม่ให้เข้าครับ ผมว่าขี่จักรยานนี่ก็ดีอย่างหนึ่งมันเราได้ไปไหนไกลๆ โดยที่เราได้ออกกำลังกายด้วยมันก็ดีกว่าวิ่งนะผมว่า วิ่งนี่มันก็คงได้แค่ ไม่กี่กิโลก็คงจะเหนื่อยแล้ว แต่จักรยานนี่ผมว่าเป็น20 กิโล เราก็ มีความเพลิดเพลินไปด้วย ได้ออกกำลังกายเผาผลาญ แคลอรี่ ถึงว่าในกรุงเทพก็ยังพอมีพื้นที่ให้ปั่นอยู่บ้าง ไม่เยอะมาก แต่ก็ยังมี สังเกตได้ว่าน้ำ รอบๆสวนจิตจะมีสัตว์ น้ำอาศัยอยู่เยอะพอสมควรเต่าก็มีเยอะเลย ด้านตรงข้ามเป็น ถนนรถไฟ ระวังรถไฟ นี่สถานีรถไฟจิตรลดาสถานีรถไฟจิตรลดาครับ เมื่อก่อนนี้ เมื่อสมัยก่อนพระเจ้าอยู่หัวท่าน แปรพระราชฐาน นะครับก็ มีแปรพระราชฐานด้วยขบวนรถไฟอยู่ ถ้าเราเคยเห็นในภาพข่าวช่วง กลางคืน แต่เดี๋ยวนี้ก็ ยังมีอยู่นะครับสถานีรถไฟจิตรลดาแต่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เป็น ตำนาน ในสวนจิตต้นไม้ต้นใหญ่ๆครับรอบสวนจิตนี่น่าจะมีออกซิเจนเยอะ นะฮะ ผมว่าบรรยากาศน่าจะดี เพราะผมเคยเข้าไปข้างในมันเย็นดีครับ บรรยากาศดีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็ต้นใหญ่ๆมากมาก ดูนะ ดูเหมือนอยู่ในป่าเลยนะครับถ้าเรามองเข้าไปข้างในเนี่ยก็คือแบบเป็นป่ารก ค่อนข้างจะแบบ ต้นไม้ขึ้นได้หนาผมว่าน่าจะเป็นที่ที่เดียวที่ว่ามีต้นไม้เยอะที่สุดก็คือใน พระที่นั่งจิตรลดา พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงอนุรักษ์ ความเป็นธรรมชาติเอาไว้ แต่ทำไมไม่ค่อยมีใครจะเอาไปเป็นตัวอย่าง เห็นมีใครก่อสร้างอะไรก็เห็นมีแต่ตึก มีแต่ต้นไม้ญี่ปุ่นต้นเล็กๆต้นไม้อะไรก็ไม่รู้มันก็เป็นหญ้าอย่างเดียวเนี่ยหญ้าอย่างที่เราเห็นเยอะมาก ทำไมไม่ทำแบบนี้